คุณเคยเจอครูแทนหรือเปล่า ครูสำรองที่ดูเงียบขรึมใจดีและเป็นมิตร แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าใต้รอยยิ้มนั้นซ่อนความลับดำมืดที่น่าขนลุกล่ะ เด็กนักเรียนคนหนึ่งก้าวเข้าสู่ห้องเรียนโดยไม่รู้เลยว่า เธอกำลังถูกจับจ้อง เธอกำลังตกเป็นเป้าหมายของบางสิ่งที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ และเมื่อเธอเริ่มสงสัยก็สายเกินไปแล้ว เธอหนีออกไปได้หรือไม่ หรือว่าประตูที่เธอกำลังจะเปิดนั้นจะนำไปสู่ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้าหันหลังกลับตลอดไปครูแทนสุดหลอนกับความหลงไหลบิดเบี้ยวในเงามืด เสียงนาฬิกาเดินช้าอย่างผิดปกติ บรรยากาศในห้องเรียนเงียบเกินไป แม้จะเป็นช่วงบ่ายแต่แสงแดดจากหน้าต่างกลับดูซีดจาง สายลมพัดผ่านทำให้ม่านสีขาวพลิ้วไหวเหมือนมือที่กำลังเรียกหาใครบางคน วันนี้ครูอรุณลาครูจะมาแทน เสียงนั้นดังขึ้นจากหน้าห้อง ทุกคนเงยหน้ามองชายร่างสูงผอมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด แต่บางอย่างในดวงตาของเขาทำให้รู้สึกอึดอัด เขามองพวกเราช้าๆเหมือนกำลังเลือกอะไรบางอย่าง สายตานั้นหยุดอยู่ที่ฉัน ริมฝีปากของเขายกยิ้มแต่อารมณ์ที่ส่งผ่านมามันแปลก ชื่ออะไร ฉันลังเลแต่ก็ตอบออกไป เสียงของฉันฟังดูเบาและแหบแห้งกว่าปกติ เขายิ้มอีกครั้งและจ้องฉันไม่กระพริบ เวลาผ่านไปบทเรียนเริ่มต้นขึ้น แต่ไม่มีใครสนใจจดเนื้อหาบนกระดาน ทุกคนรับรู้ถึงความผิดปกติในอากาศ เสียงชอล์กขูดกระดานดังเสียดแทง ตัวหนังสือที่เขาเขียนดูยุ่งเหยิงราวกับไม่มีความหมาย เขาหันกลับมาจ้องมองฉันอีกครั้ง ดวงตานั้นเป็นประกายวิปริต มาหาครูหลังเลิกเรียน ไม่มีใครพูดอะไร เพื่อนรอบข้างหันมามองฉันแต่ไม่มีใครกล้าห้าม หัวใจฉันเต้นแรง บางอย่างบอกให้ฉันหนีไปให้เร็วที่สุด แต่ขายังแข็งเป็นหิน ครูแทนยิ้ม รอยยิ้มนั้นเย็นเยียบ และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันไม่อยากรู้จัก หลังเลิกเรียนฉันรีบเก็บของใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงนักเรียนคนอื่นพูดคุยกันดังรอบตัวแต่ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ฉันต้องไปไหมหรือควรรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ขณะที่กำลังลังเลเสียงแหบต่ำก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หนีไปไหนหรือ ฉันสะดุ้งเงยหน้าขึ้นครูแทนยืนอยู่ตรงประตู เขายิ้มเหมือนเดิมรอยยิ้มนั้นน่าขนลุกกว่าครั้งไหนๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก ฉันกำกระเป๋าแน่นพยายามฝืนยิ้ม ฉันมีธุระที่บ้าน แต่เขากลับหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นยะเยือก ครูบอกให้มาหา เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ห้องเรียนที่ควรจะปลอดภัยกลับรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกขังอยู่ในกรง ม่านสีขาวริมหน้าต่างยังพลิ้วไหวช้าๆราวกับกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ฉันพยายามมองหาคนอื่นแต่ห้องเรียนว่างเปล่า ทุกคนไปหมดแล้ว เหลือแค่ฉันกับเขา ครูแทนเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวเท้าช้าๆราวกับจงใจให้ฉันหวาดกลัว ครูอยากให้เธอช่วยอะไรบางอย่าง เสียงของเขาเบาหวิวแต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้ขนลุก ฉันถอยจนหลังติดโต๊ะ มือของครูแทนเอื้อมมาจับไหล่ฉันเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจัด เธอคล้ายใครบางคนมาก ฉันขนลุกไปทั้งร่าง ริมฝีปากของเขายังคงยิ้มแต่ดวงตาไร้แวว ฉันพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผาก ฉันไม่เข้าใจ ครูแทนก้มหน้าลงใกล้จนฉันได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ แต่กลิ่นนั้นเจือปนไปด้วยกลิ่นบางอย่างที่ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน กลิ่นสนิมกลิ่นของเลือด อย่ากลัวเลย มือของเขาเลื่อนจากไหล่ไปจับข้อมือฉันแน่น แรงบีบนั้นไม่ใช่การขอร้องแต่มันคือการบังคับ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นสมองสั่งให้หนีแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ลมหายใจของครูแทนอยู่ใกล้แค่คืบ คืนนี้อยู่กับครูนะ เสียงกระซิบของเขาทำให้สติของฉันขาดสะบั้น ฉันสะบัดข้อมือสุดแรง แต่แรงบีบของครูแทนแน่นราวกับคีมเหล็ก หัวใจเต้นกระหน่ำร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดในกายถูกสูบออกไป ปล่อยฉัน เสียงฉันสั่นเครือแทบไม่เป็นคำพูด แต่ครูแทนกลับยิ้มดวงตาเป็นประกายวิปลาส อย่าดื้อสิ เขาออกแรงดึงฉันเซ้มลงกับพื้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นห้องก้องสะท้อน ฉันรีบคลานถอยหลังมือควานหาอะไรสักอย่างเพื่อป้องกันตัว มือของฉันไปสะดุดกับกรรไกรที่ตกอยู่ใต้โต๊ะ นิ้วกำด้ามแน่นเหงื่อซึมทั่วฝ่ามือ ครูแทนเดินเข้ามาใกล้หัวเราะในลำคอ เธอกลัวครูเหรอ เสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึง ฉันเงยหน้ามองดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความหลงไหลบิดเบี้ยว ฉันสั่นไปทั้งร่างกรรไกรในมือสั่นระริก ครูแทนคุกเข่าลงตรงหน้าเอื้อมมือมาจับปลายคางฉัน อย่ากลัวเลยครูจะดูแลเธอเอง ฉันเบิกตากว้างจังหวะนั้นเองที่ฉันตัดสินใจ ฉันกำกรรไกรแน่นแล้วแทงออกไปสุดแรง ปลายแหลมพุ่งตรงไปที่แขนครูแทน แต่มือของเขาไวกว่า เขาคว้าข้อมือฉันก่อนที่กรรไกรจะสัมผัสเนื้อของเขา แรงบีบมหาศาลจนข้อมือฉันชา กรรไกรร่วงลงกับพื้นส่งเสียงก้องไปทั่วห้อง ฉันหายใจหอบรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลซึมลงสันหลัง ครูแทนยังคงยิ้มแต่แววตาเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เพียงความหลงไหลอีกต่อไป แต่เป็นความผิดหวัง เธอทำให้ครูเสียใจนะ เสียงของเขาเบาลงแต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล ฉันพยายามดึงมือออกแต่เขาออกแรงกระชากจนตัวฉันเซเข้าหาเขา กลิ่นน้ำหอมฉุนติดจมูกปนกับกลิ่นสนิมที่ทำให้ฉันคลื่นไส้ อย่าทำแบบนี้อีก เสียงกระซิบของเขาเย็นเยียบ มืออีกข้างของเขาลูบไปที่เส้นผมของฉันช้าๆ ฉันกลั้นหายใจร่างกายแข็งทื่อ ครูแทนโน้มหน้าลงมาใกล้ ลมหายใจอุ่นเป่ารดข้างแก้ม เธอไม่ต่างจากเธอคนนั้นเลย คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง เธอคนนั้นหมายถึงใคร ขณะที่ฉันกำลังพยายามเข้าใจ ครูแทนกระตุกแขนฉันอย่างแรงลากฉันไปทางประตูหลังห้อง ฉันดิ้นสุดแรง ปล่อยฉัน แต่เขาไม่หยุดฝ่ามือของเขากำแน่นจนฉันรู้สึกถึงเล็บที่กดลงบนผิว หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีใครช่วยฉันได้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ทำอะไรน่า ฉันหันขวับไปตามเสียง เธอมาแล้ว เสียงนั้นดังมาจากหน้าห้อง ฉันหันไปมองทันที ร่างของหญิงสาวยืนอยู่ตรงประตู เธอสวมชุดเดรสสีซีดผมยาวสยายบดบังใบหน้าบางส่วน แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ ครูแทนชะงักร่างกายของเขาแข็งค้าง มือที่บีบแขนฉันคลายออกช้าๆ เขามองหญิงสาวคนนั้นราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ ไม่จริง เสียงของเขาเบาหวิวดวงตาเบิกกว้างอย่างหวาดหวั่น ฉันหายใจหอบรีบก้าวถอยหลัง หญิงสาวคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ ฝีเท้าของเธอแทบไม่มีเสียง แต่อากาศรอบตัวกลับเย็นลงอย่างน่าประหลาด ครูแทนถอยหลังไปชนโต๊ะเสียงเก้าอี้ล้มดังสะท้อนทั่วห้อง เธอเป็นไปไม่ได้ เสียงของเขาสั่นอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ฉันเห็นดวงตาของเธอว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ ครูจำฉันไม่ได้เหรอ ครูแทนตัวสั่นใบหน้าซีดเผือดเหมือนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง ฉันแทบหยุดหายใจ เธอเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมครูแทนถึงดูหวาดกลัวขนาดนั้น หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้อีก กลิ่นอับชื้นแผ่กระจายไปทั่วห้อง ฉันได้ยินเสียงครูแทนหอบหายใจถี่ เขาพยายามจะก้าวถอยหลังแต่สะดุดขาโต๊ะจนเกือบล้ม ไม่เธอตายไปแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ฉันเบิกตากว้าง ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวหยุดเดิน เธอยกมือขึ้นช้าๆชี้ตรงไปที่ครูแทน ขึ้นฉันมา เสียงของเธอแหบพร่าฟังดูเหมือนลอยมาจากที่ไกลแสนไกล ฉันรู้สึกถึงอุณหภูมิที่ลดลงจนขนลุกไปทั้งตัว ครูแทนส่ายหน้าดวงตาสั่นไหว ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ เสียงของเขาขาดหายไปกลางคัน หญิงสาวยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ครูแทนล้มลงกับพื้นหายใจหอบหนัก ไม่ได้โปรด ฉันมองเห็นบางอย่าง เงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆแผ่ขยายจากตัวหญิงสาว มันล้อมรอบครูแทน ฉันถอยหลังจนชิดกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงกรีดร้องดังสนั่น และทุกอย่างก็ดับวูบลงในความมืด ฉันสะดุ้งสุดตัว ดวงตาเบิกโพลงมองไปรอบๆอย่างสับสน ทุกอย่างเงียบสนิท แสงแดดยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างเป็นลำสีทอง ฉันยังอยู่ในห้องเรียน แต่ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีครูแทน ไม่มีหญิงสาวปริศนา ฉันหายใจหอบความรู้สึกเย็นเยียบยังเกาะติดอยู่บนผิว หัวใจยังเต้นแรงราวกับเพิ่งหนีจากบางสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ฉันยันตัวขึ้นช้าๆ โต๊ะเก้าอี้ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ที่พื้นตรงหน้าฉัน มีรอยเล็บจิกเป็นแนวยาวเหมือนมีใครถูกลากไปกับพื้น ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ฝุ่นลอยคละคลุ้งในอากาศแต่มีกลิ่นบางอย่างแทรกอยู่ในนั้น กลิ่นสนิม กลิ่นของเลือด ฉันหันไปมองตรงจุดที่ครูแทนล้มลงเมื่อครู่ ตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของเขาไม่มีร่องรอยของหญิงสาว มีเพียงสมุดเล่มเก่าปกแข็งสีซีดตกอยู่บนพื้น มือของฉันสั่นเมื่อหยิบมันขึ้นมา หน้าปกไม่มีชื่อแต่เมื่อเปิดดู ตัวอักษรสีซีดปรากฏขึ้นบนหน้ากระดาษเก่าๆ ฉันยังอยู่ที่นี่ ลมหายใจของฉันขาดห้วง หน้ากระดาษต่อไปมีภาพวาดลายเส้นหยาบๆ ภาพของเด็กสาวคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอคล้ายกับหญิงสาวที่ฉันเห็น ใต้ภาพนั้นมีวันที่กำกับไว้ และชื่อของใครบางคน การดานักเรียนหญิงที่หายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน มือของฉันเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เรื่องราวที่เคยได้ยินเมื่อนานมาแล้วแล่นกลับเข้ามาในหัว การดาเด็กนักเรียนที่เคยเรียนอยู่ที่นี่และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบศพของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน แต่มีข่าวลือว่า เธอไม่ได้หายไปเอง และครูแทน หรือว่าเขาคือ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านปลิวไหวเบาๆ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นเย็นยะเยือก เสียงที่ฉันไม่มีวันลืม เธอคล้ายใครบางคนมาก ฉันสะดุ้งอีกครั้งรีบเงยหน้ามองไปรอบห้อง แต่ที่นี่ว่างเปล่า มีเพียงเงาของม่านที่ปลิวไหวกับเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ ฉันกำสมุดในมือแน่นหัวใจยังเต้นรัว ภาพเด็กสาวในสมุดยังคงจ้องฉันอยู่ ฉันเม้มริมฝีปากแน่นพยายามควบคุมสติ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป ฉันรีบเก็บของตั้งใจจะออกจากห้องให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเดินไปถึงประตูมือของฉันแตะที่ลูกบิด เย็นเฉียบ เย็นจนราวกับถูกแช่แข็ง ฉันรีบดึงมือกลับสัมผัสของความเย็นยังคงหลงเหลืออยู่บนปลายนิ้ว ขณะเดียวกันนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงลากบางสิ่งหนักๆไปกับพื้น ฉันตัวแข็งทื่อไม่กล้าหันกลับไปมอง เสียงนั้นดังอยู่กลางห้อง ช้าๆหนักๆ เหมือนมีบางอย่างถูกลากไปตามพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ ฉันกลืนน้ำลายฝ่ามือชื้นเหงื่อ ไม่กล้ามอง แต่รู้ว่าต้องมอง ฉันค่อยๆหันกลับไป และที่กลางห้องเรียน มีรอยเลือดเป็นทางยาว หยดเป็นจุดๆไปจนถึงหน้ากระดานดำ หัวใจฉันกระตุกเผลอก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับประตู แล้วฉันก็เห็นมัน ร่างของใครบางคนนั่งอยู่บนโต๊ะครู แขนขาวซีดพาดอยู่บนโต๊ะเหมือนไร้เรี่ยวแรง ผมยาวปรกหน้าแต่ฉันรู้ว่ามันกำลังจ้องฉันอยู่ ฉันหายใจหอบรู้สึกเหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปหมด ริมฝีปากของร่างนั้นค่อยๆขยับ เสียงแหบแห้งดังขึ้นในความเงียบ คืนฉันมา ฉันเบิกตากว้างมือกำสมุดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เสียงนั้นดังขึ้นอีก คืนฉันมาคืนฉันมา เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันถอยหลังมือเอื้อมมาหาลูกบิดประตูหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด แต่แล้ว ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นทันที ฉันเห็นดวงตาของมัน ดวงตากลมโบดำสนิทและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ฉันกรีดร้องสุดเสียงมือบิดลูกบิดประตูสุดแรง แต่มันไม่เปิด ฉันถูกขังอยู่ในนี้ กับบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ ฉันทุบประตูสุดแรง ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงสะท้อนของฉันเอง ข้างหลัง เสียงกรีดร้องแหบพร่าดังขึ้น เสียงของมัน ฉันหายใจหอบกัดฟันแน่นรวบรวมความกล้าเหลือบมองไปด้านหลัง ร่างนั้นไม่ได้อยู่ฉันกวาดตามองทั่วห้อง เงาทอดยาวบนพื้นแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจยังเต้นรัวมือกำสมุดในอ้อมแขนแน่น ประตูยังคงปิดสนิท แต่แล้ว แกรก ลูกบิดหมุนเองช้าๆ ฉันรีบถอยหลังจนชนโต๊ะร่างกายแข็งทื่อ ประตูเปิดออกช้าๆ แสงไฟจากโถงทางเดินส่องเข้ามา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจก้าวออกไป ทุกอย่างเงียบสนิท เสียงฝีเท้าของฉันสะท้อนก้องไปตามทางเดินที่ว่างเปล่า ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง เดินเร็วขึ้น จนกลายเป็นวิ่ง ออกไปจากอาคารเรียนให้เร็วที่สุด เมื่อพ้นประตูหน้าฉันหยุดหอบสูดอากาศเข้าปอดลึกๆ ลมกลางคืนพัดผ่านร่างเย็นเยียบ ฉันยกมือขึ้นกุมหน้าอกพยายามให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติ ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม ฉันเหลือบมองสมุดในมือ มันยังคงอยู่ นิ้วมือฉันสั่นเล็กน้อยขณะที่เปิดหน้าสุดท้ายของสมุดออกดู หมึกสีซีดปรากฏขึ้นบนกระดาษเก่า ขอบคุณที่ปล่อยฉันไป ฉันเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุดมือเย็นเฉียบ ตัวหนังสือเหล่านั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นมาก่อน และเมื่อฉันกระพริบตาอีกครั้ง กระดาษแผ่นนั้นกลับว่างเปล่า ฉันกลืนน้ำลายยืนนิ่งอยู่ใต้แสงไฟถนน สมุดเล่มนั้นฉันควรจะเก็บไว้หรือกำจัดมันดี ลมพัดแรงขึ้นทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจอะไรได้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแผ่วเบา เสียงกระซิบเย็นยะเยือกมาจากข้างหลัง เธอคล้ายใครบางคนมาก จบ